เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาที วันที่ ห้า ตุลาคม ที่โรงแรมพูลแมน จังหวัดขอนแก่น บริษัท Right Tunnelling จำกัด มหาชน หรือ RT เตรียม IPO สามร้อย ล้านหุ้น เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ระดมทุนพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ ลงทุนเครื่องมือเครื่องจักร ก่อสร้างโรงซ่อมและอาคารเก็บวัสดุแห่งใหม่ตามแผนธุรกิจ ผนึก APM ที่ปรึกษาทางการเงิน และบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิป แกนนำการจัดจำหน่ายเดินสายโรดโชว์ สิบสี่ จังหวัด โดยธุรกิจของ RT มีศักยภาพในการเติบโต เนื่องจากกลุ่มผู้บริหารมีความเชี่ยวชาญในการดำเนินธุรกิจมายาวนาน เป็นหนึ่งในผู้นำงานรับเหมาก่อสร้างด้านวิศวกรรมโยธาและธรณีเทคนิค ที่ต้องอาศัยความชำนาญและเทคโนโลยีระดับสูง มีประสบการณ์ในงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นอย่างดี การเดินทางไปโรดโชว์จึงเป็นการนำเสนอข้อมูลให้นักลงทุนได้เข้าใจธุรกิจของบริษัทมากยิ่งขึ้น ธรวี กรัชดีถ่ายภาพ คอนเจชแนล รายงาน